สวัสดีค่ะ
หนูขอให้อย่างนี้นิดนึงนะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับ
เบาๆนะแม่
เอ้ยเบาอยู่แล้ว
วันนี้พี่พากันมาเยอะเลยนะครับเนี่ย
จริงด้วยค่ะ
เช็คชื่ออนุญาตให้เช็คชื่อก่อนเลยวันนี้
เช็คชื่อก่อนเลย
อ่าเริ่มเลย
ผมว่าหายไปคนหนึ่ง
นักเรียนหน้าห้อง
นับยัง
คนมีนักเรียนหน้าห้อง
นักเรียนหน้าห้อง
มีนักเรียนหน้าห้องคนหนึ่งขาดเรียนครับวันนี้
เออ
อ่ะเราเริ่มทักทายทุกคนกันหน่อยแล้วกันค่ะ
เริ่มกันก่อน
สวัสดีพี่สื่อทุกท่านครับผมเอสนะครับ
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะบอนนี่ค่ะ
วันนี้มากับน้อง บอนนี่ครับผม
บอนนี่
วันนี้เรามาในงานอะไรครับ
วันนี้มางาน Central Dolce Italia ครับผม
ดอ เช่เอตเลีย
เป็นไงบ้างเมื่อกี้มีเดินแบบด้วยบนเวที
ใช่มีแฟชั่นโชว์ด้วยครับแล้วก็มีโชว์เล็กน้อยๆใช่ครับผม
ถูก มีร้องเพลงด้วย PS มีร้องเพลงด้วย
ใช่ก็โหงานใหญ่มากตอนแรกผมไม่คิดว่าแบบงานจะใหญ่ขนาดนี้ครับผมก็มีคนมาเยอะมากแล้วก็มีแบบแบรนด์หลากหลายแบรนด์เลยอะครับผมใช่
ใช่ใช่ค่ะ
วันนี้
วันนี้ล่ะคะวันนี้
ปกติอิตาลีนึกถึงอะไรกันบ้างเราสอง
อิตาลีนึกถึงอะไรกันบ้าง
เออ
ระดับหนูของกิน
ของกิน
ของกินอยู่แล้ว
อ่า
ของกินอยู่แล้ว เราชอบอะไรนัวๆไง
เออ
อ่า
พิซซ่าสปาเกตตี้
อ่าแป้งแป้ง
แปลก
อืม
เอสอย่าย้ำน้อง
อาจจะไปบอกว่าน้องอาจจะชอบแบบสไตล์แบบคลีนๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ๆอ่า
เอาเวลาเราไปเที่ยวเราไม่คุมอาหารอยู่แล้ว เออเราไปเที่ยวเราไปจอยไงครับใช่ของผมสำหรับผมผมนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวเพราะว่าจริงๆปลายปีนี้ผมมีไปอิตาลีด้วยก็แบบมีแผนเที่ยวไว้อะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ย แบบใคร
จะไปทำอะไรนะคะ
บอกถูกวันนี้บอกถูก
ไปทำอะไรนะคะ
ไปมี fan meet ที่โรมครับผมใช่ครับก็มีดูที่เที่ยวไว้ก็แบบอยากไปหลายหลายเมืองมากเลยครับผมใช่ก็นึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวเป็นที่แรกเป็นเรื่องแรกครับผมแล้วก็เรื่องอาหารเนี่ยก็ชอบโดยเฉพาะของหวานไอติมเจลาโต้ครับผมแล้วก็
เลิศเลย อืมชอบเหมือนกัน
แฟชั่น
ใช่ ถูกต้อง
ใช่ก็ต้องบอกว่าอิตาลีก็เป็นเหมือนเมือง top top ถ้าเราพูดถึงแฟชั่นก็ต้องนึกถึงอิตาลีครับผม
ใช่ เครื่องหนังด้วย อะไรนะคะ
สู้ฟุตบอลที่อิตาลี
อ่า <laughs> สู้ๆฟุตบอลอิตาลี
ทางนู้นเขารู้เยอะ
ดูบอลเหรอ
ไม่ดูไม่ดู
อ๋อไม่ได้ดูบอลผมก็ไม่ได้ดูบอลครับ
อ่า
แต่ว่าแบบเมื่อกี้ร้องเพลงพิเศษเลยสองเพลง
ครับผมก็เป็นเพลง คนนั้นต้องเป็นเธอของพี่วินเมธวินครับแล้วก็อีกเพลงหนึงก็เป็นเพลงผมเองไม่อยากเป็นรักแรกครับ
อ่าถือว่าเป็นแบบโอกาสพิเศษ
ใช่ครับผมเสียดายตอนแรกวันนี้ผมชวนบอนนี่ขึ้นมาร้องด้วยแต่ว่าอาจจะยัง
อาจจะยัง
อาจจะเป็นครั้งหน้าที่แบบว่าเดี๋ยวเราจะได้ดูบอนนี่ร้องเพลงกัน
อ่าอาจจะได้มาดูเราลองด้วยกันหรือเปล่า
เฮ้ย
เอ้ยอาจจะยัง
ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่เพราะว่าเราถ่ายซีรีส์ด้วยกันอยู่ด้วย
ไม่แน่ไม่แน่ ใช่ค่ะ
อาจจะได้แบบมี collab อะไรกันอย่างนี้ครับผม
อืม
อ่ะงั้นฝากถึงงานวันนี้ก่อนละกันแบบเพราะว่าเขายกแบรนด์มาแบบเต็มที่เซ็นทรัลเลยฝากเชิญชวนแฟนกันละกันค่ะ
โอ้
อ่า
รายชื่อแบรนด์นี่เขามีมากกว่า 72 แบรนด์เลยนะครับ
72 แบรนด์เลยนะคะ
ใช
นับ่ให้
อ่ะ
ยังรอเล่น
ครับผมก็จริงๆงานCentral Dolce Italia นะครับผมก็จัดตั้งแต่วันที่ 3 กันยาคือวันนี้นะครับผมแล้วก็
ถึง7 กันยาเนาะ
ยาวจนถึง 31 ตุลาคมเลยสำหรับที่ Central ชิดลมภูเก็ตแล้วก็ที่เชียงใหม่ครับผมแล้วก็เขาจะรวมแบรนด์อิตาเลียนเนี่ยกว่า 72 แบรนด์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นแฟชั่น beauty หรือว่าของตกแต่งบ้านนะครับผมใช่ก็ มากันเยอะครับผมใช่เพราะว่างานเขาแบบว่า
เหมือนยกอิตาลีมาอยู่ที่กรุงเทพ่เลยที่เซ็นทรัลชิดลมนะคะ
ใช อืมแล้วเขาจัดแค่ปีละครั้งเท่านั้น
ใช่ค่ะ
แบบนี้ก็จะเจอของสวยๆงามๆแบบว่าอย่างเดรสที่บอนนี่ใส่อยู่นะครับผมก็เป็นเหมือนแบบ
ใช่
matching กันวันนี้นะครับผมก็มาจากแบรนด์อิตาลีเหมือนกัน
เป็นแบรนด์เดียวกัน ใช่ค่ะจะเป็นอิตาลี
โอเคครับอ่ะเข้าเรื่องเลยเมื่อกี้บอก
อ่ะ เข้าเรื่องเลยก่อนเมื่อกี้เกริ่นมาแล้วว่า
ซีรีส์ด้วยกัน
อ่า
ยังไงสิครับ
ยังไงสิคะ
น้องลูกพับน้องลูกพับ
เป็นไงคะกับ คุณบอดี้การ์ด
เออบอดี้การ์ด
คุณบอดี้การ์ดเป็นไงออกกองกี่รอบ
เราออกมากันเป็น10 กว่าคิวแล้ว
กี่คิว 10กว่าคิวแล้ว
ใช่แต่เราได้เจอกัน
น้อยมาก
<laughs> ยังดีกว่าศูนย์
เอ้ยเราเจอกันประมาณ2คิวอะ
อ่า แต่ว่าเดี๋ยวเราจะได้เจอกันบ่อยกว่านั้น
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่เพราะว่า
แล้วเป็นสองคิวที่เป็นยังไงบ้าง
เป็น2คิวที่
ที่ที่ ที่สนุกมากค่ะ
อ่า
ใช่แบบว่าทุกๆคนพี่ๆทุกคนน่ารักมากแล้วก็แบบ joy มากๆคือแบบกั้นขำ
อืม
เล็ก
ใช่ ก็เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นแบบช่อง comedy ด้วยอะไรเงี้ยครับผมใช่ romantic comedy อะไรเงี้ยก็แล้วก็นักแสดงก็มีแบบเพื่อนเราเยอะแยะมากมายเนาะก็แบบบรรยากาศในกองก็เลยแบบสนุก
ๆใช่ค่ะเป็น feel good สนุก
ใช่ครับแล้วก็น่ารักอะไรอย่างงี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่ได้ออกกองกับบอนนี่
สนุก ใช่เป็นเรื่องที่สอง
ใช่เป็นเรื่องที่สองแล้วใช่
ที่ได้เล่นด้วยกันนะคะ
ด้วยความที่มันเป็นช่อง comedy อะตัวเราต้อง comedy ด้วยปะ
อ่า
จะบอกว่าจริงๆเราสองคนไม่ใช่คนตลกเลย
ใช
เอ่อ ไม่เลย
ไม่ใช่คนตลกนะคะ
ไม่เลยไม่เลย
เออ
อย่างสีเหลือง
yellow
เออ
<laughs>
ว่ามันต้องอัปเกรดไหมความตลกของเราต้องไปดูงานอะไรอย่างงี้ไหมเพราะว่าเล่นตลกมันยากนะ
อ่ะ คุณ บอดี้การ์ดเขาตลกไหม
comedy อ่ะ
จริงๆปล่อยให้เรื่องตลกเป็นเรื่องของคุณที
ใช่ค่ะ
อ่า
ตัวคนตลกหลักเลย
คือพระเอกของเรา
คือคุณคือพระเอกของเราค่ะ
ใช่
เขาไม่ได้ขายหล่อหรอกเหรอ
อ่ะเขาขายหล่อเหมือนกัน
เขาเป็นคนหล่อที่ตลกครับ
เขาเป็นขายหล่อขายรวยหรือเปล่า
ขายทุกอย่างเลยครับผมไม่มีอะไรที่ไม่ดีเลย
หล่อรวยแล้วก็ตลก
เออ
แปลว่าดีทุกอย่างเออ
ไม่มี ไม่มีอะไรที่ไม่ดีเลย <laughs> เออถูกแล้วแหละ
<laughs> ต้องแปลอีกทีหนึ่งใช่ แล้ว character แบบของแบบพับเนี่ยวันนั้นได้ออกกองด้วยกันก็เป็นอีก way นึงที่ไม่เคยเห็นบอนนี่ใช่
เป็นอีกเวนึง ใช่เป็นบทบาทที่โตขึ้นเป็นแบบพนักงานออฟฟิศละ
อืม
ใช่แต่ก็ยังคงความสดใสอยู่
อ่าใช่
ในบทนี้ค่ะ ของพี่เอสุก็เห็นเป็นครั้งแรก คือเรื่องแรกที่เจอเป็นแบบนักเลง
นักเลง
นักเลงโรงเรียน
ตอนนี้เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอ่า
หัวโจก อ่าเป็นแบบสุขุมนุ่มลึก
ใช่
ใช่
คือบอนนี่เนี่ยเขาว่าในซีรีส์เนี่ยสดใสแล้วแต่ว่ายังไม่สดใสยังไม่สดใส
ยังไม่
เฮ้ยเอาใหม่3 2 1บอนนี่เนี่ยวันเนี้ยในซีรีส์อะสดใสแล้วใช่ไหมครับแต่วันเนี้ยสดใสกว่าเดิมเพราะว่ามีกำลังใจดี
เพราะ
อ่า
อ่า
เล่นเขาเลยเหรอเอาเลยเหรอเริ่มเลยเหรอ
ขอบคุณ ขอบคุณที่
คือ
ให้
อันนี้สำนักไหนคะ
<laughs>
อ่ะไหนๆแล้วยังไงคะวันนี้เห็นว่ามีคนมาซอยด้วย
มีคนมาให้กำลังใจด้วย
ก็ มาเซอร์ไพรส์เล็กๆอะไรเงี้ยวันเขาเลิกงานเสร็จก็แวะมาเฉยๆค่ะ
ก็คือไม่ได้บอกกล่าวมาก่อนแต่ว่ามาเซอร์ไพรส์เราเลย
เซอร์ไพรส์ก็ได้ เซอร์ไพรส์
มีแรงทำงานมากขึ้นไหมคะ มีแรงทำงานมากขึ้นไหมตอนที่เห็น
ก็กำลังใจเต็มเปี่ยม
อืม
จากแฟนคลับทุกคนที่มาหาเราใช
เออ่
และ
และ
เออ
ค่ะ
<laughs> ก็เมื่อกี้แบบเดินเดินอยู่รองเท้าหลุดอ่ะก็ไม่ต้องจับเองเลย
อันนี้ออกแนวอิจฉาหรือเปล่า
ก็พอตัว
เออแล้วเรายังไงคะ
<laughs> ครับ
เราไม่มีกำลังใจเหรอวันนี้
น้อยใจไหมคะวันนี้
จริงๆไม่เราไม่น้อยใจครับผมเพราะว่าเราแบบว่าเราแบ่งเวลากันดีครับผมใช่
เอ๊ะเจ็บเจ็บ <laughs> เออไม่ใช่
ฮะ
ก็แอบ
ใช่เราก็แบบเราคุยกันตลอดครับผมวันนี้น้องก็มีงานของน้องเราก็มางานของเราครับใช่
อ่ะไหนไหนไหนขอย้อนกลับไปวัน
คอนเสิร์ตของเราซะ
คอนนิด
อ่
หน่อยแฟนคอ
นึง
า
นของเรา
วันแฟนคอนของผม
ได้ครับ
วีมแมกเนติก
อืม
ครับผม
เป็นไงบ้างคะ moment ฉ่ำมากช่วงนั้น
มี moment ด้วยเหรอครับ
เอ้
โอ้
โอ้โห
ย
หนูไม่ได้ไปหนูยังเจอ moment เลย
แล้วทำไมหนูไม่ไปล่ะ
วันนี้เจออะไรอ่ะ
เออวันนี้ยังไงสิ
เออ
วันนี้เจออะไรมา
พูดได้เหรอ
คลิปไหนที่มันผ่านตาเรามาบ้าง
คลิปอะไรพูดอะไรไปนะ
ไม่ได้พูดอะไรเลย
อะไรท่าอะไรนะ
อันนี้ถึงขั้นเลยจำได้เลยนะ
อันไหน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 ดีเอาอันไหนดีมันเยอะจนพี่ก็ไม่รู้จะพูดเหมือนกัน
เอาสิ
จำไม่ได้
<laughs>
เอาเป็นว่า
เอางี้ผมเห็น
อ่ะอ่ะ
คิดดีไม่ได้เลย mass สุดบัตรบอ
เอาเปลี่ยนเรื่องเลย
อ้าวโยนอยู่ๆก็เอาเขามาเลย
บัต ร Blossom
อ่า
เราคุยเรื่องแฟนคอน
เราไม่มีใครยอมใครเออ
ของวิลเลียมเอสหรือเปล่าคะ
เออ
อ่าก็คุยได้ก็คุยได้
เอาพูดถึงโชว์เดี่ยวของเราก่อนดีกว่าอ่ะโชว์เดี่ยว
โชว์เดี่ยวของผมก็คือ
ที่เราความเป็นฉลามเอสมีน้ำขึ้นมาบนเวทีอ่ะ
ใช่จริงๆจริงๆเป็นสิ่งที่ผมอยากทำอยู่แล้วครับผม
อ่า
เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเราจะทำอะไรดีเพราะว่าเป็นโชว์เดี่ยวเราต้องแบบโฮทั้งโชว์เลยแล้วก็ เออจริงๆความยากมันก็ยากแต่เลือกเพลงนะครับผมใช่แต่ว่าที่คิดไว้คือแบบเราอยากเปียกเราอยากเป็น wet look หรือแบบอะไรขนาดแบบอะไรประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าจริงๆพอได้มาเป็น shower เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าแบบทุกคนช็อกเพราะว่าเปียกแบบเปียกเหมือนอาบน้ำจริงๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็มีเวลาจำกัดในการที่จะเปลี่ยนชุดแล้วก็เข้ามาโชว์ต่อไปอะไรเงี้ยครับผมใช่มันก็ท้าทายสำหรับผมด้วยทั้งทีมด้วยแล้วก็ทั้งทีมคอนเสิร์ต production ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ทำให้มันเกิดขึ้นนะครับผมเพราะว่าก็เหมือนทำให้โชว์มัน complete ขึ้นอะไรเงี้ยครับผมใช่แล้วก็ มันก็มีความเป็นเอสสุภะแหละ มันก็มีความเป็นฉลากเอสในโชว์นั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมถ้าทุกคนได้ดูก็อยากจะ ไม่อยากให้ลืมกันอะไรอย่างงี้ดีกว่า ใช่
ก็ถือว่าแบบได้เสียงกรี๊ดไปหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะโชว์นี้
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมก็ดีใจที่ทุกคนชอบครับ
แต่อาจจะไม่ดังเท่าช่อดอกไม้หนึ่งช่อบนเวทีนั้น
อ๋อ
ยิ้มยังไงคะลูก ปิดไม่ลงเลย
เออ
ไม่รู้นะคะไม่
ไม่รู้เลยเหรอ <laughs> ก็ เดซี่ใช่ไหมครับ ก็ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากๆครับผม ก็เป็นดอกไม้ช่อใหญ่มากๆ ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยได้มาละ แล้วก็ไม่คิดว่า เขาจะมาเซอร์ไพรส์เราบนเวทีอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบตอนแรกเราคิดว่า เออมันเป็นมี sequence ที่ต้องทำตามเนาะอะไรอย่างเงี้ย มันจะมานอก sequence อะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะแบบยากหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่พอ VTR เสร็จมีดอกไม้อีกอะไรเงี้ย ก็อึ้งอึ้งอึ้งเซอร์ไพรส์ไม่ใช่ทุกคนที่เซอร์ไพรส์ผมเซอร์ไพรส์กว่าทุกคนอีก เราต้องพูดอะคือพูดไม่ออกเลย
อืม อ
มันประทับใจจะต้องเก็บไว้กับเราตลอดหลายวันเนาะ
ื ม
เปล่าครับจุกไม่ได้กินข้าว
อ่า ช็อตละ
เข้าใจเลย
เข้าใจเลย
เข้าใจ
อ๋อ แอบอย่าให้รู้นะว่าแอบไปให้ดอกไม้กันอะ
ไม่มีนะคะไม่มีนะ ใครมันจะไปหวานเท่า
เอ้ย
ไม่สู้เขาหน่อยเหรอลูกสู้สักนิดไหม
กำลังใจไปไหนแล้วเนี่ย
ยอมยอมให้ยอมให้ยอมให้แล้วกัน
อ่ะยอมให้เนาะ
เฮ้ยวันนี้เราชนะเขาแล้วไง
เออแต่วันนี้เขาชนะละ
จริงวันนี้ผมแพ้ราบคาบเลยครับ
เอาอย่างเอฟมันมีอีกประโยคนึงพี่อู๋บอกว่า
เออ
เขาเห็นเรามีความสุขเขาไม่เคยเห็นมาก่อนแบบนั้น
อ่า อ่ะก็เป็นเรื่องจริง เพราะว่าช่วงที่เหมือนมันจะมีช่วงที่ผมมาคุยกับพี่อู๋เยอะมาก deep talk พี่อู๋เยอะมากแบบเรานัดเจอกันปรับทุกข์อะไรอย่างเงี้ยต่างคนต่างมีเรื่องทุกข์แล้วก็แบบปรับทุกข์ปรับทุกข์กันเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็เป็นช่วงเวลาที่มันค่อนข้างยาก แต่ว่าเราก็มีแบบเออเพื่อนของเราเนี่ยที่เป็น comfort zone ให้คอยให้เราแบบระบายหรือว่าแบบปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่แต่ว่าพอผ่านมาช่วงเวลาหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็คนเริ่มเข้าใจ หรือสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาก็เห็นเรามีความสุขขึ้น อ่ะเขาก็เอามันก็เป็นเรื่องจริงครับผมใช่
อยากถามวันนี้เอ้า
สักนิด
ลูกสาว
ลูกสาวถาม
อ่า
ซิงเกิลใหม่
น้องวันนี้หน่อยซิงเกิลใหม่ของลูกสาว
ได้ฟังหรือยังคะซิงเกิลใหม่ของลูก
ได้ฟังหรือยัง
ซิงเกิลใหม่โอ้โหออกมาหลายซิงเกิลมากหนู
เออ
งงแบบว่าคือจ้างเอนี่ออกอีเวนต์ได้นะคะร้องเพลง ใช่แต่เชียร์จะมาแบบ lip sync
เออเอาไปออกกับเวสลี่ได้ไหม
ได้นะเวซี่ร้องเพลงได้เปล่า
เออ
เออ
เวสลี่ยังพูดไม่ได้เลย
จริงๆลูกเขาก็พูด
เอนี่ก็พูดไม่ได้แต่ร้องเพลงได้
แต่เขาร้องเพลงได้
แต่ชีแต่งเพลงได้
ทำไงอ่ะ เก่งอ่ะ
อ่าความสามารถ
เออ
เดี๋ยวต้องบอกให้
เพราะซิงเกิลเขาแทบทำอัลบั้มได้แล้วนะตอนเนี้ย
อืม
กี่ซิงเกิลแล้วนะคะเกือบ 10
ห้าแล้วลูก
ที่สี่หรือห้า
ห้าห้า
ห้า
ห้าประมาณห้า
ที่เป็นแฟนคลับห้า
มีเป็นแฟนคลับด้วยห้าใช่
ชอบชื่อมากเลยอ่ะเอนี่
คือจะไปที่ไหนไปทำอะไรคือแต่งเป็นเพลงหมด
อืม
อาจจะอยากแต่งให้แม่ทั้งสองคนหรือเปล่า
เป็น feel น้อยใจ
เพราะเนื้อเพลงเขาภูมิใจในตัวแม่มาก
อาจจะ feel น้อยใจ เนื้อเพลงจะเป็น feel น้อยใจที่แม่
แต่พอ
เพราะว่าอะไรนะ
หนีไปหวานกันสองคน
นั่นน่ะสิ
อ่า อ้าว คุณยายเอนี่ถล่มแล้วนะเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวบอกให้เอนี่แต่งเพลงคู่กับเวสลีย์
โอเค
เราคิดว่าลูกเราสองคนใครซนกว่ากันนะ
โอ้โห
ลูกผมเป็นคนเรียบร้อยครับ
น้องไข่ต้มอ่ะนะ
น้องไข่ต้ม
น้องชื่อเวสลี่ครับ
อุ้ย
<laughs> ถึงแม้น้องจะดูเหมือนไข่ต้มก็ตาม
ใช่
แต่น้องกินไม่ได้แน่นอน
แต่แบบว่าคือเคยเห็นตัวจริงแล้ว แบบ ไม่เอา แบบว่า
เลี้ยงดีไง
เขาเรียกจำมั่มน่ารัก
อ่า
จำมั่มน่ารัก
chubby ชับไหล
ใช่แบบกอดอุ่น
อ่า กอดอุ่น
เออกอดอุ่น
ว่าจะมีคู่มั่นคู่หมายไหมคะ
อุ๊ย
เขามีคู่หมายกันนะ
อุ้ยน้องยังเด็กอยู่เลยครับ
มีน้องโอ้โหเอนี่หนูเพิ่งเกิดเองค่ะ
ใช่ปล่อยให้เรื่องความรักเป็นเรื่องของผู้ใหญ่
อ่าใช่อาจจะ
ไม่ผู้ใหญ่หมายถึงว่า
ผู้ใหญ่ทุกคน
เอ
ทุกคน
อ พี่ๆในที่นี้ก็เป็นผู้ใหญ่ทั้งหมดนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของพี่ๆทั้งคน
คือลูกๆยังพูดไม่ได้เลย
จริง
ยังพูดไม่ได้เลยก็ให้
ผมก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเอ้ย
เรื่องรู้ ถูกแล้วอ้าวผิด
เอา
โอเคงั้นก็ฝากละกันละครของเจนนี่และพวกเราเดี๋ยวได้ดูกันแล้วด้วย
ครับผมก็ฝากผลงานของพวกเราทั้งสองคนด้วยครับผมก็แสดงซีรีส์ร่วมกับปอนภูวินเพิร์ธแซนต้านะครับผมแล้วก็มีผมกับบอนนี่นะครับก็เรื่องมีสติหน่อยคุณธีนะครับผมกำลังถ่ายทำกันอย่างเข้มข้นน่าจะได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
รับชมกันภายในปลายปีนี้แน่นอนครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ผลงานน้องบอนนี่
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็มีนี่แหละค่ะมีซีไหนคนทีค่ะที่กำลังถ่ายอยู่ ใช่เรื่องเดียวเลย
ฝากเพลงอะไรอย่างนี้
แล้วก็มีเพลงที่ออกมาแล้วเป็นเพลง Between Us แล้วก็มีฤดูรักใช่ไหมใช่ใช่ฤดูรักที่แบบร้องกัน10 คน
อืม
ใช่ก็ฝากไปฟังกันด้วย
แล้วแบบเพลงที่มีคนแต่งให้เราอย่างเงี้ยมากกว่าที่รักอะไรอย่างเงี้ยฝากไหม
อ่าก็ฝากเพลงพี่มี่ด้วยนะคะมากกว่าที่รักตอนนี้ไม่รู้10
อ่า
ล้านยัง
โอ้
เออใช่ก็ฝากไปปั่นวิวกันด้วยค่ะ
ครับผม ครับก็ผมก็มีซิงเกิลที่เพิ่งออกกับวิลเลียมไปครับผมเสียงหัวใจครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็
อ่ะหนึ่งท่อน
อะไรนะ
หนึ่งท่อนไป
โห ยากเลย
หน่อยดีกว่าเนาะใช่ไหม
เออ ถ้าความรักมันคือเธอ
อ่าหนึ่งท่อนละ
แค่นี้เลย หนึ่งท่อน ครับก็ฝากเสียงหัวใจด้วยนะครับผมแล้วก็มี fan meet ที่ประกาศออกไปแล้วของ William S ครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับแล้วก็ ฝาก IG แล้วกันเนาะของทั้งบอนนี่แล้วก็ของผมเลยก็ฝากติดตามผลงานผ่านช่องทาง IG นะครับแล้วก็ฝากลูกของพวกเราทั้งสองคนด้วยเอนี่กับเวสลี่นะครับ
ใช่ค่ะเฮ้ยหนูก็มี fan meet นี่หว่า
เออ fan meet ด้วย
เออมี fan day ที่เพิ่งประกาศไปอะค่ะก็ฝากด้วยนะคะทุกคน ฮ่องกง ตื่นเต้นมากค่ะฮ่องกง first เอ้ยไม่ first time นี่หว่าแต่ว่าอยากเจอแฟนๆไปเจอกันที่นู่นนะคะแล้วก็น่าจะกดบัตรกันไปแล้ว
อืม ครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ลิ้นพัน